ที่บริเวณหอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองพิจิตรบรรยากาศการตรวจรับคัดเลือกทหารกองเกินเข้าประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บรรยากาศคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา มีชายไทยในเจ็ดตำบลของอำเภอเมืองพิจิตรที่อายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์จำนวน ห้าร้อยสามสิบแปด คน มารายงานตัวต่อพันโทสุรศักดิ์ทรัพยะเกตริน หัวหน้าชุดการตรวจรับคัดเลือกทหารกองเกินเข้าประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จังหวัดพิจิตรชุดที่หนึ่ง ซึ่งในจำนวนนี้มีผู้สมัครใจขอรับใช้ชาติจำนวน สิบหก คน ส่วนที่เหลือต้องจับสลากใบแดงใบดำในวันนี้จำนวน หนึ่งร้อยสอง คน เพื่อเข้าประจำการกองทัพบกและกองทัพเรือ โดยมีบรรดาพ่อแม่ญาติพี่น้องบุตรและภรรยาของผู้เข้ารับการตรวจเลือกมาให้กำลังใจกันอย่างเนืองแน่น ที่น่าสนใจคือในวันนี้พบว่าผู้เข้ารับการตรวจคัดเลือกทหารจำนวนมากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะนิยมสักยันต์ในแบบของสำนักอาจารย์สักชื่อดังต่างๆ หลากหลายลวดลาย ทั้งบนแผ่นหลังแขนและส่วนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นยันป้องกันแปดทิศ ยันเก้ายอด ยันฤาษีตาไฟ ยันเสือเพ่น ยันห้าแถว ยันหนุมานคลุกฝุ่น ตามความเชื่อที่ว่าหากสักยันต์ดังกล่าวจะรอดพ้นจากการเป็นทหารกองเกินในครั้งนี้ ทำให้วัยรุ่นโจเมืองพิจิตรที่มีอายุเข้าเกณฑ์ทหารต่างแห่กันไปสักยันต์ ก่อนที่จะเข้าทำการตรวจคัดเลือกในครั้งนี้ แต่ปรากฏว่าผู้ที่สักยันต์ส่วนใหญ่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับการคัดเลือกให้รับใช้ชาติ คณะกฤษมัชฌิมา Phichit Live News รายงานครับ
หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สอง เก้าศูนย์เราเรียกชื่อต่าง หนึ่งหกแขนชิดเท้า หน้าขึ้น หน้าขึ้นมองเลย แล้วลงแปดสามแปดห้า